เห็นไหมเห็นไหมที่ครูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยอะให้อยู่ในอาคารเรารีบกลับบ้านดีกว่า
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ยทำไมกินข้าวเสร็จต้องมาปั่นจักรยานออกกำลังกายด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
เผาผลาญพลังงานในพี่กุ๊กกุ๊ก
การลดน้ำหนักนี่มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อน่าเบื่อ
โอ้ยแต่ก็ได้สุขภาพนะ
อ๋อได้สุขภาพ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยตบกันเหรอเฮ้ยอย่าตบนะเฮ้ยมาแล้วอย่าตบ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 กันใครจะตบกันใครจะตบกัน เฮ้ยเป็นเด็กอาจจะตบกันไม่ได้นะมันเป็นความรุนแรงในครอบครัวนะไม่ได้ห้ามตบกันเด็ดขาดใครตบ
เล่นนางเงือกน้อยไม่ได้ตบกันค่ะ
ตกใจหมดเลยอะถ้าไปร้องเพลงแบบนี้นะคนอื่นเขาจะนึกว่าตบกันนะตกใจหมดเลยอ๋อแล้วทำไมไม่กลับบ้านกันคะ
พวกเรารอเพื่อนเล่นว่าวค่ะ
ว่าวเหรอไม่เห็นมีเลย อ๋อหน้าเหรอ ไปเล่นว่าวตอนนี้เนี่ยนะใครเขาเล่นกันหน้าฝนว่าวอะห้ามเล่นหน้าฝนรู้ไหมมันเป็นสื่อของ
ฟ้าผ่านะพี่กุ๊ก
ใช่เดี๋ยวฟ้าผ่านะดูท้องฟ้าดิมืดเหมือนฝนจะตกเลยอะ
นั่นสิ
เราไม่เชื่อหรอก
เห็นไหมเห็นไหมที่ครูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยอะให้อยู่ในอาคารเรารีบกลับบ้านดีกว่าไปดีกว่าทุกคนไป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 
งั้นพวกเรากลับกันเถอะ
ไปไปไป
จะกลัวทำไมไปเล่นบอลกันต่อเถอะ เออไปสิ